กุญแจมาผิดมาเข้าตัวนี้ <laughs> เพิ่นเพิ่นเอาเป็ดมาส่ง ใส่สลอมมา <laughs> คักขนาดเลย
เอาไปไหน
ได้มาแล้วครับเซียนปราบหอยครับเซียนปราบหอย เบิ้งบังหอยค่อยในนี่อายกำอึกทึกอยู่ มันสิกินหอยค่อยอยู่บนนี่โยนลงรถ โยนลงลงสาผู้ จ้าโยนลงรถจ้า จ้าโยนโยน โอ้เจ็ดตัว
โอ้ตีมันมูมี
อ่ะอ่ะมันลงนะแม่เอามันลง
เอาเอาเอาโยนลงสระไว้นี่
เออ มันบ่ลง โยนลงโยนลง เออ
ไป
เออใส่ระบบนิเวศ <laughs> เบิ้งมึงกำอึกทึกอยู่ข้อโลดคิดผิดข้อ
มันยังสิกินมันยังยานมันยังฟื้นอยู่
ไป
จักโตบัน เจ็ดเออโอ้ยพอดีหนุ่มสาว ฮะเพิ่นซื้นเลยเพิ่นซื้นเลย
อีหล่ะเอ้ย
เออกวางแล้วบัดนี้ฮะ
เป็ดค่ะ
อยู่ทางเล่นเนาะ
มันอยู่ในสระเลยค่ะอันนี้มันยังบกคุ้นมันยังหยานอยู่
เออ เจ็ดตัวครับเจ็ดตัว คักเลย
โอ้ทางกินแล้ว ระบบ
มาดูเป็ดครับของพี่ดิมกี่ตัว
นับดูสินับดูสิ
ของพี่ดิมกี่ตัว
จะให้มันว่ายน้ำเหรอ
จะได้เป็ดบ่พี่ดิมอยากได้เป็ด
ไอ้บุเธอเลี้ยง
โอ้ยสวนมันความสวมเล่าความคัก เก็บมังม่วงไข่พี่น้อง ข้ามฟังมาเก็บมังม่วงไข่ เมื่อละเมื่อละ <laughs> โอ้เต็มกระสอบ พ่อกับแม่จะกลับแล้วนะ สวัสดีครับพรุ่งนี้มาเที่ยวใหม่ครับ
เร็วเร็วเร็ว
มาแต่โรงเรียนครับ
มือด้วย
<laughs> ได้มาแล้วครับเซียนปราบหอยครับ <laughs> กินให้เรียบเลยนะลูกนะ เจ็ดตัวครับจะมาเพิ่มอีกสองให้มันเป็นเก้าตัว เซียนปราบหอยครับเซียนปราบหอย กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาว อยู่กับธรรมชาติครับอยู่กับธรรมชาติ มาเบิ้งเป็ดพี่น้อง มาดูนางฟ้าครับค่ำแล้วเขาจะนอนกันแล้ว มาเอามากินหอยครับ พากันนอนหลับฝันดีนะลูกนะ บ้านหลังใหม่ บ้านหลังใหม่ นอนหลับฝันดีครับสวัสดีครับ